มาดูหนอนผีเสื้อกันค่ะ สีสดสวยมากค่ะ เพิ่งเห็นหนอนสีสวยแบบนี้ครั้งแรก เลยเก็บภาพไว้ดูค่ะ มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนเช้าของวันหนึ่ง มาเห็นหนอนกำลังกินใบกระทกรกค่ะ มากันหลายตัวเลยค่ะ ตอนแรกเห็นสี่ตัวค่ะ เห็นครั้งแรกตกใจค่ะ ที่เห็นหนอนเยอะขนาดนี้ แต่เมื่อเห็นผีเสื้อบินอยู่ ก็สบายใจค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นหนอนผีเสื้อค่ะ เลยเริ่มถ่ายคลิปเก็บไว้ค่ะ กระทกรกต้นนี้ ใบสวยสมบูรณ์มากค่ะ หนอนเลยมากินกันเยอะ นี่ค่ะ หนอนกำลังกินใบกระทกรกค่ะ สงสัยอร่อยมาก กินใหญ่เลยค่ะ ตัวนี้ก็กำลังกินใหญ่เลยค่ะ มาดูตอนเที่ยง หนอนก็ยังอยู่ค่ะ สงสัยกินทั้งวัน ไม่ยอมไปไหนค่ะ หนอนสองตัวนี้สงสัยกินอิ่มแล้ว กินแล้วถ่ายไว้ด้วยค่ะ เช้าวันต่อมาก็มาดูอีกค่ะ คราวนี้มาเยอะกว่าเดิม นับได้หกตัวค่ะ มากินใบกระทกรก ใบแหว่งไปหลายใบแล้วค่ะ บางใบก็เหลือแต่ก้านค่ะ เราปล่อยให้หนอนกินได้ตามสบายค่ะ ไม่ได้ทำร้ายมันค่ะ คิดว่าถ้ามันกินอิ่มแล้วมันก็คงไปเองค่ะ หนอนมาเกาะอยู่ใกล้ๆกันสี่ตัวเลยค่ะ สงสัยจะกินกันอิ่มแล้วค่ะ ดูๆก็น่ารักดีนะคะ มีผีเสื้อมาเกาะที่ต้นกระทกรกด้วยค่ะ ผีเสื้อบินวนอยู่บริเวณนี้นานเลยค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นชนิดเดียวกับหนอนผีเสื้อที่เห็นหรือเปล่านะคะ เสียดาย หลังจากนี้ไม่ได้มาดูหลายวันค่ะ มาดูอีกที ไม่ทราบว่าหนอนหายไปไหนหมดแล้วค่ะ หรือจะกลายเป็นผีเสื้อไปหมดแล้วก็ไม่ทราบค่ะ เพราะบริเวณนี้เห็นผีเสื้อมาบ่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้นำภาพหนอนสวยๆมาให้ชมเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ